ทุกคน Chanel เขาเปิดช็อปลับที่ใหม่ ซึ่งบอกได้เลยว่าที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ VIP นะ ห้ามเข้าโห เรียกได้ว่าตอนนี้แฟนๆ หัวร้อนกันแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องแซ่บๆกันนะคะ ทุกคนก็ต้องหาขนมหาอะไรมาแบบปูเสื่อนั่งรอเมากันก่อนใช่ไหมนี่เลยค่ะวันนี้แนะนำขนมเถ้าแก่น้อยนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ต่างประเทศใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็นขนมที่แบบเห็นหาเจอได้ในร้านที่อยู่ต่างประเทศเลยนะคะ เป็นขนมไทยที่เรียกได้ว่าอยู่ในดวงใจเลยก็ว่าได้กินตั้งแต่แบบเด็กๆเลยจนตอนนี้ก็ยังติดอยู่ที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยแคลอรี่น้อยมากนะใครที่คุมน้ำหนักอยู่เนี่ยสามารถกินได้เลยสำหรับโมสนะคะต้องบอกว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นขนมไทยสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้เพราะว่า1หาซื้อง่าย กินเพลินแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ ช่วงนี้เนี่ย diet อยู่ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอันนี้นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีมาก เพราะว่าแคลต่ำอร่อยแล้วก็เวลากินแล้วเนี่ยไม่รู้สึกผิดด้วยค่ะ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะเขาเลือกสาหร่ายที่เป็นแบบสาหร่ายที่ดีที่สุดนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีให้เลือกหลายรสชาติด้วย แต่ว่ารสชาติโปรดของมดเนี่ยก็จะเป็นรส original นะคะ ใครอยากกินรสวาซาบินะรสต้มยำก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เรียกได้ว่าเลือกกินได้แบบสุขภาพดีแล้วก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ใครที่อยู่เมืองไทยก็สามารถหาซื้อได้เลยนะคะที่ 7-Eleven Shopee Lazada หรือว่าร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณค่ะ และสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยค่ะ Holaaaa Holaaaa สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ตอนนี้เนี่ยโมสไปได้ข่าวมานะคะว่า
Okay.
Chanel เขาจะเปิดช็อปลับค่ะทุกคน ซึ่งช็อปนี้เนี่ยเป็นช็อปที่จะให้เฉพาะลูกค้า VIP เข้าเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ VIP ไม่มีสิทธิ์เข้าค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเริ่มจะหัวร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่จริงๆก็มีที่มาที่ไปค่ะ เพราะว่าแบรนด์ Chanel เนี่ยตั้งแต่ปี 2564 ค่ะทุกคน เขามีรายรับที่เพิ่มขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัด ตามรายงานเนี่ยบอกว่าเพิ่มขึ้น 50% หรือประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และนี่เองค่ะก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Chanel เนี่ยเขาวางแผนว่าจะเปิดช็อปลับเร็วๆนี้ ซึ่งทางแบรนด์ Chanel เองเนี่ยเขาก็ออกมารายงานนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกำไรสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการทำกำไรจากการขายพวก ready to wear เครื่องประดับแล้วก็นาฬิกาด้วย ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโรคระบาดนะคะ แต่ว่าการขายแล้วก็กำไรที่เกิดขึ้นในของ Chanel เนี่ยมันกลับสวนทางขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะคะ Chanel ในฝั่ง cosmetic เนี่ยกลับเงียบลงค่ะทำให้ทาง CEO ของ Chanel นะคะก็เลยเกิดการปิ๊งไอเดียขึ้นมา เพราะว่าในเมื่อคนที่ใช้จ่ายให้กับทาง Chanel เนี่ย ชอบความเป็นส่วนตัวใช่ไหมชอบแบบเครื่องประดับนะคะชอบกระเป๋าชอบเสื้อผ้านะมันก็ดูมีความหรูหรามากกว่าในหมวดของการเป็น cosmetic อยู่แล้วเขาก็เลยจะมาจับตลาดด้านนี้ค่ะโดยการที่จะเปิดตัวช็อปลับในปีหน้านะคะซึ่งเป็นช็อปลับที่ให้เฉพาะลูกค้าที่มียอดใช้จ่ายสูงสุดเข้าเท่านั้นช็อปนี้ค่ะจะเปิดตัวอยู่ตามเมืองต่างๆที่เป็นเมืองใหญ่ๆเป็นเมืองสำคัญและเริ่มจากในฝั่งเอเชียด้วยค่ะเขาจะเปิดตัวในปี 2023 นะคะหรือว่าปีหน้าที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี่เองตอนนี้ค่ะถึงแม้ว่า Chanel เนี่ยจะมีรายได้สูงเป็นอันดับ 2 ในหมวดแบบอุตสาหกรรมแฟชั่นหรือว่าของหรูหราแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ยังเป็นรองให้กับหลุยส์วิตตองอยู่ดีนี่ขนาดยอดขายของ Chanel เนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังช้ากว่าในแบรนด์น้องม้าของเราซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะคะว่าทาง Chanel เนี่ยพยายามจะขยับภาพลักษณ์ของแบรนด์ขึ้นเพื่อให้ไปสู้กับแบรนด์ Hermes ได้แต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะทางแบรนด์ Hermes เนี่ยเขามีรายได้ที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วด้วยตัวเขาเองโดยไม่ต้องใช้วิธีการปรับราคาให้เวอร์วังหรือว่ากลยุทธ์การตลาดเพื่อกระตุ้นลูกค้าของเขาแต่ทาง Chanel เนี่ยเขาก็ออกมายอมรับนะคะว่าแบรนด์ของเขาเองเนี่ยที่มันมียอดขายเพิ่มขึ้นเยอะๆแบบนี้นะคะมันเป็นเพราะว่าการขึ้นราคาของกระเป๋าบวกกับความต้องการที่มันสูงขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2564 ค่ะทุกคนยังจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะ Chanel ออกมาประกาศว่าเขาจะขึ้นราคาของกระเป๋าถึง 60% หลังจากนั้นเป็นต้นมาทำให้มันเกิดอาการที่ทุกคนเนี่ยกลัวว่าจะพลาดราคาที่ดีที่สุดนะคะก็เลยเร่งซื้อกระเป๋ากันทำให้ราคา resale เอยอะไรเอยกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆทำให้ Chanel เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยอดขายเนี่ยพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยค่ะแต่ถึงยังไงก็ตามนะหลายคนก็จะเห็นว่า Chanel เนี่ยเขายังคงให้ความสำคัญกับการที่ลูกค้าได้เดินเข้ามาซื้อของในช็อปเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวที่เป็นเว็บไซต์ของ Chanel นะคะเขาจะไม่ได้ขายในหมวดของตัวแฟชั่นอะไรต่างๆจะมีแค่เครื่องสำอางนะคะแล้วก็อย่างดีก็มีแว่นตาที่สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสื้อผ้าอยากได้กระเป๋านะคะหรือว่าอยากได้เครื่องประดับต่างๆก็ต้องไปซื้อที่ช็อปเท่านั้นและนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทาง CEO เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะคงมูลค่าตรงนี้เอาไว้แล้วก็อัพให้มันมาอีกเลเวลหนึ่งนะให้มันเป็นเลเวลของคนที่มีการใช้จ่ายที่ยอดสูงมากๆมีช็อปลับที่รองรับเฉพาะคนเหล่านั้นค่ะถึงอย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่าทาง Chanel เนี่ยเขาก็เริ่มจะได้ยินเสียงเหมือนกันนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มจะออกมาต่อต้านแล้วว่าราคามันสูงเกินไปทำให้ต้องปรับกลยุทธ์ไปมาเรื่อยๆครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งบอกได้เลยว่ากลยุทธ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเคยมีแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเซกนานะคะก็ได้ใช้กลยุทธ์นี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้ยอดขายเนี่ยพุ่งไปถึง3เท่าเลยทีเดียวเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราต้องมารอจับตาดูกันว่ากลยุทธ์ที่จะทำขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยมันจะให้ผลบวกหรือว่าให้ผลลบนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นลูกค้ารายใหม่นะคะไม่ได้มียอดใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นมันรู้สึกว่าแบบทำไมถึง มีการแบ่งแบบอะไรขนาดนี้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบซื้อกระเป๋าเท่านั้นนะคะอาจจะไม่ได้ทำยอดในฝั่ง ready to wear นะคะเครื่องประดับหรือว่านาฬิกาอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าช็อปนั้นด้วย ก็ต้องมาดูกันว่าทางแบรนด์ Chanel เนี่ยเขาจะประกาศสิทธิพิเศษต่างๆ เหล่านี้เนี่ยให้ใครสามารถเข้าใช้ได้บ้างค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในปีนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกด subscribe ช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว Most มาอัปเดตให้แน่นอน และอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมหาขนมอร่อยๆนะคะมานั่งกินเพลินๆนะคะระหว่างที่ฟังเรื่องราวของโมสด้วยนะ ฝากเถ้าแก่น้อยไว้ให้ด้วยนะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.